นี่นะคะ เม็ดของอะโวคาโดที่เรากินผลกินเนื้อไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำการเพาะนะคะ อันนี้เอาตากไว้เป็น ประมาณได้2อาทิตย์แล้วนะคะ ตากจนลืมค่ะ จนแห้งแล้วค่ะ เราก็จะแกะนี่นะคะ
เลยนะคะ สุดท้ายแล้วเจอค่ะพลเมืองดีเขาไปเจอ แต่ว่าเจอน้องในสภาพที่ถูกทำร้ายสะบักสะบอม ถูกทิ้งไว้
อันนี้เราจะลองทดลองเพาะแบบสองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือแกะเปลือกออกก่อน เปลือกรอบนอกเม็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแช่น้ำ เราก็จะฝังลงทั้งเม็ดอย่างนี้เลย ฝังลงดินนะคะ แล้วก็จะดูกันว่าระหว่างฝังดินแบบนี้เลยกับแกะเม็ดแล้วก็แช่ในแก้วน้ำเนี่ย แบบไหนจะงอกเร็วกว่ากันค่ะ นะคะ ลองเพาะแบบ อันนี้คือ แกะเปลือกของเมล็ดออกแล้วนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเราจะเพาะลงดินเลยอันนี้นะคะ ในส่วนของที่แกะเปลือกนี้เราจะเพาะกับน้ำนะคะ เอาน้ำใส่แก้วนี่นะคะ นี่นะคะ 2วิธีเปรียบเทียบกันนะคะว่าไหนจะงอกเร็วกว่ากันค่ะ เราจะเอาไม้ นะที่เราล้างสะอาดแล้วไม้เนี่ย จิ้มไปวิธีจิ้มก็คือจิ้มตรงกลางเม็ดนี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะจิ้มตรงกลางเม็ดตรงนี้นะคะ
ทางชุดสืบสวนก็ดำเนินการครับ ก็จะต้องมีการจับกุมเพิ่มเติม
เอาสักหน่อย นะคะ แล้วก็มาวัดดูว่าโอเคช่วยนะคะ ที่สองก็คือ นี่นะคะ ที่สามนะคะ นะคะสามมุมนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาวางบนน้ำแบบนี้นะคะ ว้ายจมน้ำแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่ง ไม้สามารถหักได้นะคะ ถ้าใครคิดว่ามันยาวไปก็หักออกได้จ้ะ นี่ลองลูกใหญ่แล้วกันเนาะ นี่ลองลูกใหญ่ อันนี้ทำไมตู้เย็นตื่นก่อนเพื่อนเลย อันนี้ลูกใหญ่ นะจ๊ะ 3 นี่นะคะ เดี๋ยว เพาะในน้ำเสร็จแล้วส่วนที่เหลือเราก็จะเอาลงไปฝังดินไว้ค่ะอีก3เมล็ด ทีนี้มาดูหลังจากที่เราเอาลงฝังในดินฝังแค่ครึ่งเมล็ดนะจ๊ะ นี่1เดือนแล้วยังไม่งอกเลยดู แต่ว่ามีเขียวๆแล้วนะคะลูกนี้ อันนี้ฝังคู่เพราะว่ามันเม็ดเล็กค่ะ กลัวมันไม่เกิดก็เลยเอาไปคู่หนึ่งเลย 2เม็ดเลย แล้วก็มาดูแบบเพาะในน้ำนี่มีแตกออกมาแล้วนะจ๊ะ นี่ เม็ดกลางนี่แตกใหญ่กว่าเพื่อนเลย นี่นะคะ แสดงว่า เขาชอบอยู่ในน้ำมากกว่านะคะ น้ำนี่เราต้องเติมเรื่อยๆนะคะ มันแห้ง มันจะแห้งไปดูลูกนี้ รากเขางอกมาเส้นหนึ่งแล้ว ดู รากงอกแล้วนะคะ อันนี้แต่ว่าแตก อันนี้แตกเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ดูรากเขาหน่อยซิมีไหม ขอดูข้างในเขาหน่อยค่ะ น่าจะเป็นใบเขานะคะ เนี่ยตรงที่แตกอยู่ แต่ว่ารากข้างล่างยังไม่ออกนะคะ ยังไม่มีโผล่มาเลย ดูอันนี้ อันนี้ก็ ยังไม่ค่อยแตกนะคะ เม็ดเล็ก อะโวคาโดนี่2เดือนแล้วนะจ๊ะ เพิ่งจะโผล่มานี่2เดือนแล้วนี่นะคะรากเขา มีต้นนี้นะคะที่ งอกมายาวกว่าเพื่อน ที่เหลือก็จะเป็นมีแต่รากนะจ๊ะต้นนี้นี่ มีแต่ราก อันนี้ข้างในเขายังไม่ออกมานะคะ ยังไม่งอกนะคะ แช่น้ำไว้ได้2เดือนแล้ว อันนี้ก็มีแต่รากนะจ๊ะ นี่ รากเพิ่งจะโผล่มา เม็ดเขากำลังจะแตกนะคะ ถ้าเม็ดเขาแตกเขาก็จะมีต้นยื่นออกมาเหมือนต้นเนี้ยค่ะ นี่ ต้นนี้ยื่นออกมายาวที่สุดนะคะ นี่นะจ๊ะ ยาวสุดแล้วต้นนี้ รากเขาก็เป็น2เส้นแล้วนะคะ2เส้น3เส้นเล็กๆ อันนี้ถ้ามีเวลาก็2อาทิตย์ต้องเปลี่ยนน้ำเขาทีนะคะ หรือว่าน้ำเขาเริ่มแห้งก็เติมน้ำให้เขาหน่อย นะคะ นี่ อันนี้ตั้งแต่แช่มา2เดือนนี้รู้สึกจะเปลี่ยนน้ำให้เขาไป2ครั้งนะคะ พอไว้นานๆน้ำเขาเริ่มเป็นตะไคร่ แล้วก็ล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เขาค่ะ มาแอบดูที่เพาะในดินนะคะ อันนี้ก็เขียวๆแล้วแต่ยังไม่แทงยอดออกมานะคะ นี่ยังไม่แทง อันนี้ยังไม่มี มันยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะคะ 3 เม็ดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ แต่2อันนี้2เม็ดนี่ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกนอกเขาออก มาดูต้นนี้กัน นี่นะคะ ต้นนี้ยาวที่สุดเลย ยาวได้ฟุตกว่าๆนะคะ เกือบครึ่งเมตรได้ ประมาณ40 เซนได้ ดูรากเขานะคะ โอ้ จับนี่ไม่ได้แล้วต้องจับนี่เลยนี่ เดี๋ยวจะเอาลงดินแล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว ต้นใหญ่สุดแล้วต้นนี้ สรุปผลการทดลองเพาะนะคะ รู้สึกว่าแบบในน้ำจะงอกเร็วกว่าแบบลงดินนะคะ เคยฝังดินไว้แล้ว แต่ว่าอยู่ในดินนี่จะงอกช้ากว่าค่ะ แต่ข้อเสียก็คือหลังจากเขางอกแล้วเราก็ต้องเอาไปปลูกลงดินอีกรอบจ้า